ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาการจัดการในครั้งที่สอง ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องช่อยูงทอง ชั้น สอง อาคารคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณารายงานการประชุมคณะกรรมการวิชาการในครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพิจารณาการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร และอาจารย์ประจำหลักสูตร หลักสูตรบัญชีบัณฑิต การพิจารณาการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการธุรกิจดิจิทัล การพิจารณาการเปิดเรียน ในการจัดการเรียนการสอนของนักศึกษาระดับปริญญาตรีในภาคพิเศษ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์รวมไปถึงการพิจารณาผลการเรียนของนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาด้วย